รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประตูทางเชื่อมระหว่างญี่ปุ่นกับทั่วโลก สนามบินนาริตะ วันนี้ ณ สถานที่แห่งนี้ สองสาวได้ก้าวลงมาพร้อมความฝันของพวกเธอ
Catch Your Dream. Study in Japan.
การเรียนแลกเปลี่ยน 30 วันของ Stefi JKT48 และ Mobile BNK48 นี่เป็นรายการตามติด Stefi สาวน้อยจากอินโดนีเซีย และโมบายสาวน้อยจากไทยที่ต้องมาใช้ชีวิตต่างแดน เพื่อเรียนแลกเปลี่ยนด้วยกันสองคนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
Presented by Aeon.
บทเรียนแรก ลองใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่น
สนามบินนาริตะ BNK48 Mobile
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อโมบายค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สาวน้อยตำแหน่งเซ็นเตอร์ เพลงคุกกี้เสียงทาย เพลงที่โด่งดังมากในประเทศไทย Mobile BNK48
คือปกติหนูเป็นคนชอบร้องชอบเต้นนะคะ แล้วก็พอรู้จักรุ่นพี่ AKB48 อยู่บ้าง เหมือนเริ่มแรกก็พยายามที่จะสมัคร AKB48 อยู่เหมือนกัน แต่ติดด้วยเรื่องภาษาที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ไปสมัคร แต่พอมีโอกาสมาเปิด BNK48 ที่ไทย โมบายก็เลยสมัครเข้าไปค่ะ
และสาวน้อยอีกคนก็คือ
JKT48 Stefi
สวัสดีค่ะ <laughs> จุดประสงค์ของฉันก็คือการได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็อยากจะมาแนะนำวง JKT48 ให้สมาชิกและแฟนๆวง AKB48 ได้รู้จักค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สเตฟี่สมาชิก JKT48 ที่กำลังไต่ระดับความนิยมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย
ตอนที่มาออดิชั่น ฉันไม่สามารถร้องเพลงหรือว่าเต้นได้เลยค่ะ แต่ตอนนั้นนะ ฉันเป็นแฟนคลับของ JKT48 และชอบดูการแสดงของพวกเธอมากๆ เลยสมัครมา เพราะว่าอยากจะเป็นเหมือนพวกเธอ ฉันตั้งใจว่าจะใช้ JKT48 ในการพัฒนาตัวเองค่ะ การได้ทำกิจกรรมกับJKT48 เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก ฉันอยากจะเป็นเหมือนJKT48 ที่ฉันชื่นชอบมานานนะคะ ชอบพวกเธอมากเลย
มาญี่ปุ่นครั้งแรกหรือเปล่า
ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครั้งนี้ทั้งสองคนจะมาเรียนแลกเปลี่ยนภาษาที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา 30 วันค่ะ Stefi อายุ 18 ปี เกิดที่ประเทศอินโดนีเซีย กำลังศึกษาภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว Mobile เธอเกิดที่ประเทศไทย พูดภาษาญี่ปุ่นได้ในระดับคำทักทาย แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาที่ทั้งสองคนจะใช้สื่อสารกันได้นั้น จึงมีเพียงภาษาญี่ปุ่นค่ะ และนี่เป็นการพบกันครั้งแรก
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เย
เย้ เจอกัน้แล้ว
สู้สู้
ค่ะ พยายามไปด้วยกันนะ คาวาอิเธอน่ารักมากๆเลย
คาวาอิ
น่ารักจริงๆอ่ะ
แม้จะพูดได้แต่คำว่าน่ารักที่เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ทั้งสองคนต้องร่วมมือกันเพื่อเดินทางไปยังหอพักให้สำเร็จนะคะ
บัส นั่นน่ะ บัส รถบัส
การเดินทางไปยังหอพักต้องใช้รถบัสค่ะ
ไปสถานีไคฮิงมะคูฮาริค่ะ
ค่ะกี่คนคะ
ค่ะสองคน
สองคนค่ะ
สองคนนะคะค่ะ
สองคน
ค่ะ
สำเร็จ
ทั้งหมด 1,800 เยนค่ะ
อ๋อ
รถรอบต่อไปจะออกเวลา 5:05 น.นะคะ
อ๋อ 5:05
ใช่ค่ะ
อ๋อ5:05
ค่ะ ดูเหมือนจะสื่อสารได้สำเร็จนะคะ ยังมีเวลาก่อนรถบัสออก 10 นาที ราคาตั๋วคนละ 900 เยนนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ได้เลย อันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ รับมา 2,000 เยนนะคะ เงินทอนก็คนละ 100 เยนค่ะ
อ๋อ ได้แล้ว <laughs> เก็บก่อน
และนี่คือตั๋วรถบัสรอบ 5:05 น.
อ๋อค่ะ
เพื่อไปสถานีไคฮิงมาคุฮาริ
อ๋อ
สำหรับสองท่านนะคะ ต้องไปขึ้นรถที่จุดรอรถที่ 5 ขณะที่คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เดินทางออกจากอาคารไปแล้วเลี้ยวขวานะคะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขวามือ ขวามือห้า
ใช่ค่ะ ค่ะจุดรอรถที่
อ๋อ
5 นะคะ
เบอร์ห้าโอเค
อ๋อครับจะไปด้านนู้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
รอตรงนี้เลยครับครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับยืนตรงนี้แหละครับ
ค่ะ <laughs> เฮ้ยก็ ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs>
จะพยายามค่ะ
พยายามไปด้วยกันนะ
ฮาย
โมบายซังเธอน่ารักมากเลยอ้่ะ
โอ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณก็น่ารักจัง น่ารักค่ะ
โอ้
น่ารักมาก
จริงเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs>
ครับครับ
ดีใจมากเลยนะคะที่ได้โอกาสมาเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่นะคะ คือฉันชอบญี่ปุ่นมานานมากๆแล้วล่ะค่ะก็เลยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาโดยตลอดแล้วตัวฉันเองเนี่ยก็ชอบรุ่นพี่ AKB48 มากๆเลยล่ะค่ะตั้งใจ อยากจะ มาเรียนรู้หลายๆอย่างจากรุ่นพี่ด้วยนะคะก็ถ้ากลับอินโดนีเซียไปแล้วเนี่ยแล้วได้นำสิ่งที่เรียนรู้จากรุ่นพี่ว่า AKB48 เป็นยังไง แล้วก็ไปบอกเพื่อนๆรุ่นเดียวกันได้เนี่ยนะคะมันก็คงจะดีมากๆเลยละค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือได้มาเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาญี่ปุ่นนานๆ เป็นเวลา1 เดือนเลย ก็เลยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากทำทุกๆอย่างเลยค่ะ ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
<laughs> นี่ทางนี้ทางนี้มาแล้ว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 
ไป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  ไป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  go go go
ไหวไหมอ่ะฮะ
ไหวสิ
<laughs>
ไปไปอึ๊บ
ไหวนะ
ไหวไหว
อ๋อ โอ้ย เอ๊ะ
เอ๊ะ
ปิ๊งปอง
ปิ้งปอง
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ อ๋อ
เอ๊ะ
ปิ๊งปอง
ปิ้งปอง
ขอโทษนะคะ
สวัสดีค่ะ ฮะ
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนด้วยนะคะ
ที่พักขณะอยู่ที่ญี่ปุ่นหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัย หอหญิงล้วนห้ามผู้ชายเข้า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเช่นกันนะค
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่น
ฉันเป็นคุณแม่ประจำหอพักนี้ชื่อซาโนะ
ะ
คุณแม่ประจำหอซาโนะซัง
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกันค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ฉันจะอธิบายเรื่องหอพักคร่าวๆเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ และจะให้นักศึกษาที่พักที่นี่ช่วยอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ แม่กับนักเรียนต่างชาติ คุณแม่ประจำหอก็จะอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ฟัง เพื่อให้ได้ฝึกฝนค่ะ ช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังทีนะคะ แม้จะมีนักศึกษาชาวญี่ปุ่น คอยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟัง แต่สำหรับโมบายที่ไม่ได้ทั้งสองภาษาแล้ว เธอแทบจะไม่เข้าใจเลยล่ะค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็พยายามตั้งใจฟังอย่างเต็มที่
หนักไหมอ่ะฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้
โอ้
อุ้
โอ้
ยอุ้ยหนักไหมคะเนี่ยฮะสู้ๆนะคะ
รุ่นพี่ช่วยยกฟูกไปที่ห้อง และช่วยแนะนำการใช้ชีวิตในหอพัก
อ๋อนี่เหรอห้องนี้เหรออ๋อ
โอ้โอ้ บ๊ายบาย
ถึงแล้วบ๊ายบาย นี่ค่ะถึงแล้วห้องนี้เลยสวยจังเลยค่ะสีชมพูด้วย
และก็ยังมีนักศึกษารุ่นพี่ชาวญี่ปุ่นมาช่วยสอนวิธีการปูที่นอนให้นะคะ
นี่เป็นผ้าปูที่นอนนะจ๊ะใช้สำหรับปูด้านล่างนะคะตรงนี้เลยนะคะแบบนี้
อืม
อ้าวโมบาย
<laughs>
เอ้ย
จังดู <laughs> ห้อง
อ๋อ
ไหวไหม
นี้ <laughs> อ่ะดีไหมคะ
แบบนี้นะคะ
อ๋อ
ห้องนี้เป็นยังไง
ห้องอะไร
ดีไหม
いいですか
โอเฮยะแปลว่าห้องนี้นะคะ
โอเฮ
อ่าใช่
ยะโอ้โอ้ อ่ะชอบมากค่ะ
อ๋อชอบมากค่ะ โอเค
อ่ะโอเคสวยมากเลย
ห้องสวยมากเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
หลังจากแนะนำห้องพักแต่ละคนแล้ว ก็ยังช่วยแนะนำครัวและพื้นที่ส่วนรวมอื่นๆให้ด้วยนะคะ
อ๋อ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต้องใช้แบบนี้นะคะ
และหอพักนี้ก็จะเป็นที่พักขณะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
นี่เป็นพี่สาวฉันค่ะ ให้ฉันเป็นพี่สาวเหรอ ขอบใจนะน้องสาว ตกใจมากเลยค่ะ ที่รู้ว่าเธออายุเท่าน้องชายของฉันน่ะ
น้องสาวค่ะ
น้องสาว น้องสาวค่ะ
แล้วโมบายจังก็อายุน้อยกว่าอีกนะคะ
เอ๋ อายุเท่าไหร่แล้วคะนั่นน่ะฮะ
คุยอะไรกันคะฮะเอ๊ะ
อายุเท่าไหร่คะ 16 ปีเหรอก็ประมาณนักเรียนม.4
16 ปีค่ะ
เองสินะคะ
อ๋อเหรอ
อุ้ยเด็กมากเลยนะ
ชีวิตแลกเปลี่ยน 30 วันกำลังเริ่มขึ้นนับจากนี้
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ ภาษาญี่ปุ่นของโมบายวันนี้ เรียวริ แปลว่าการทำอาหารและการประกอบอาหาร
เลียวลิ เลียวลิ
เฮยะ หมายถึงพื้นที่ว่างที่ถูกแบ่งเป็นสัดส่วนภายในบ้าน
เฮยะ ห้องสวยมากเลยค่ะ สว่างสดใสมากๆอาคารุอิอาคารุอิอาคารุอิ
อาคารุอิหมายถึงการที่มีแสงส่องอย่างเพียงพอทำให้มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ
โมบายจะมาเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยนานาชาติคันดะ คุณแม่ผู้ดูแลหอพัก พาเจ้าสุนัขไปเดินเล่นกับครอบครัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไดจิสวัสดีพี่เขาสิลูก
สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ
แม่หมายถึงพี่สาวคนนี้ลูก
น่ารักจังเลยค่ะ นี่พี่ชื่อ Stefi นะจ๊ะ
ยินดีที่ได้พบนะจ๊ะพี่ชื่อโมบายนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> ว้าวน่ารักจังเลย
อ๋อน่ารักจังเลย <laughs> น่ารัก
ลูกชายของคุณแม่ผู้ดูแลหอพักไดจิคุง
ผมชื่อซาโนะไดจิครับ ซาโนะชิโอริฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ลูกสาวของคุณแม่ผู้ดูแลหอพักชิโอริจัง
จ้า ฝากตัวด้วยเช่นกันนะจ๊ะอุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> เนอะ bye bye แล้วเจอกันนะจ๊ะ bye bye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
น่ารักจังเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
bye bye
บทเรียนที่สองลองออกไปช้อปปิ้งดู หลังจากมาถึงญี่ปุ่น Stefi และโมบายก็ช่วยกันจนสามารถเดินทางมายังหอพักได้สำเร็จ
สวยมาก ห้องสวยมากเลยค่ะ
หอพักแสนวิเศษแห่งนี้ทำให้สองสาวตื่นเต้นเป็นอย่างมาก
แดนแดน
และหลังจากพักผ่อนในสิ่งแวดล้อมใหม่แล้วหนึ่งคืน ทั้งสองสาวก็เดินทางไปยัง
เย้
เย้
พวกเรามาถึงอีออนกันแล้วล่ะค่ะ
พวกเรามาถึงอีออนกันแล้วค่ะวู้
วู้
ไปรีบไปกันเถอะ
ไปไป
ไปแล้ว บ๊ายบาย
อ้าอ้า
ห้างสรรพสินค้าอีออน สาขามากุฮาริชินโทชิน มีขายตั้งแต่เสื้อผ้าแบรนด์ชั้นนำ เสื้อผ้าเด็ก ของใช้ประจำวัน วัตถุดิบอาหาร มีทั้งสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์กีฬาต่างๆก็มี ด้วยพื้นที่ราว 192,000 ตารางเมตร เป็นห้างที่ใหญ่และกว้างขวางมาก
ในวันนี้เราจะให้ทั้งสองไปเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นกันนะคะ และทั้งสองก็ได้จดรายการของที่ต้องซื้อเตรียมไว้แล้ว ซึ่งทางเรามีงบให้คนละ10,000 เยนค่ะ
โอ้ยอยากได้
เอออยากซื้อไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยนี่
โอ้ซื้อดิซื้อ
ซื้อเหรอ
มีที่แบบว่าเกินความคาดหมายขึ้นมานิดหน่อยก็คือเหมือนพอวงเราเติบโตขึ้นหรือดังขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มมีงานเกี่ยวกับโฆษณาพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้มามันก็จะทำให้เราฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว ตะกร้า
ตะกร้า
อืม
เออ อืมตะเกียบผ้าเช็ดตัวแล้วก็รองเท้าแตะค่ะ
ตะเกียบ
<laughs>
ก็รองเท้าแตะ
เออได้มาใช้ชีวิตคนเดียวก็ดีใจค่ะแต่ก็กังวลอยู่บ้างแต่แล้วก็ความตื่นเต้นก็ช่วยทำให้ลืมความกังวลได้หมดเลยแล้วค่ะเป็นเพราะว่าฉันอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆด้วยก็เลย พยายามขจัดความกังวลที่มีออกไปโอ้ยผ้าเช็ดตัวฉันอยากได้ผ้าเช็ดตัวละ
อ๋อ อ่าน่ารักจังเลย
นี่ไง ผ้าเช็ดตัว ลายน่ารักดีจังเลยเนาะ
อ่า
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะน้องหมา
นี่นี่นี่
น้องหมา
โอ้ยชอบมากเลยอะดูสิ
ชอบน้องหมาเหรอ
นี่นี่นี่ว่าแต่เท่าไหร่นะ
เออ
เออเท่าไหร่อะห้า
อ๋อ ห้าเก้า
ห้า เอ๊ะ
โอ้อ๋อใช่
500
อ๋อใช่ใช่
598 เยนค่ะ อุ้ยถูกจังเลย
โอ้ถูกจังถูกมากมาก
ถูกมาก อืม เออ
และทั้งสองคนก็พากันไปหาผ้าเช็ดตัวเพิ่มเติมที่แผนกเครื่องอาบน้ำค่ะ
เออนี่เท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะนี่แต่ว่านะ
โอ้ โอ้ยแพงจังเลย
อุ้ย นี่มันนุ่มอยู่นะ ฮะ
เพราะเป็นการซื้อของภายใต้งบที่จำกัด ทั้งสองจึงต้องคิดหนักเป็นอย่างมาก
เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวนะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เหรอโอเคโอเค
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัว
โอเคโอเคโอเค
<laughs> เอ้ย อันถูกหรือว่าแพงอ่ะเอาอันไหนดี ถูกหรือแพงถูกหรือแพง
ไม่มีอะไรเอ้ยอันไหนก็ได้อ่ะใช่
แล้วผ้าขนหนูอันไหนอ่ะ อันไหนก็ได้เหรอ อันไหนก็ได้เหรอเออ
อืม อืมค่ะ
อ่ะได้แล้วเหรอ
ใช่ ได้แล้วล่ะ โอเค <laughs> ได้แล้วล่ะค่ะ
1,500 เยนกับ 4,000 เยน เพราะมีงบเพียง 10,000 เยน หากซื้อเป็นชุดก็จะเท่ากับใช้เงินเกินครึ่งไปกับผ้าขนหนูอย่างเดียว
เอ๊ะอ๋อ
เธอจึงตัดใจจากผ้าเช็ดผม และซื้อเพียงผ้าเช็ดตัวอย่างเดียวนะคะ
Simple Simple Pink I like simple การมาญี่ปุ่นครั้งนี้ฉันตั้งใจจะมาขึ้นเวที AKB48 ในฐานะตัวแทนของ JKT48 ค่ะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ อ่ะ นี่เอาผ้าเช็ดตัวแบบเดียวกับโมบายดีกว่าค่ะ
อืม ดีดี
นี่ก็เอาเป็นสีม่วงแล้วกันซิปเปอร์
อ๋อสนุปปี
ลายสนูปี้ด้วย
้ โอ
โอ้
้
ย สนูปี้
สนุปปี้
อ๋อ เอะ
อ่ะ
เออ <laughs> อืม
น่ารักจัง แต่ว่านะมันเป็นของเด็ก <laughs> เงี้ย
ซื้ออันไหนดีคะ คู่สีเทานี่ดูเข้ากับถุงเท้าฉันมากเลยอ่ะ สีเดียวกันเลย <laughs> เห็นไหม
ปกติก็อยู่กับครอบครัวค่ะ แต่ก็ มีหอประจำสำหรับ BNK48 เพราะว่าบ้านหนูอยู่ค่อนข้างไกลจาก theater ค่ะก็เลยต้องมาอยู่หอ กับเพื่อนๆ มีของหลายอย่างเลยค่ะ มีของหลายอย่างเลย แล้วก็มีของทุกอย่างที่ทุกคนอยากจะได้เลย ก็มีตั้งแต่เครื่องครัวของใช้ในบ้าน เสื้อผ้า เครื่องสำอาง แล้วก็เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ คือมีทุกอย่างครบเครื่องเลยค่ะ แล้วก็มีน้องหมาด้วย สะดวกมากๆเลยล่ะ
ตะเกียบ
ฮาชิ
<laughs> ต่อไปเป็นตะเกียบ ก็ฉันอยากจะซื้อตะเกียบใช่
อ๋อฮาชิ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เพราะว่า ตอนทานอาหารต้องใช้ตะเกียบใช่ไหม
โอเค อ่ะ
แล้วเมื่อวานเป็นยังไงอะ
เมื่อวานเป็นยังไงบ้างอะ
เมื่อวาน
เมื่อวานไม่มีตะเกียบใช่ไหม
ไม่มีตะเกียบใช่ ไม่มีตะเกียบเลยอะไม่ชอบเลย
อ๋อใช่ อืม โอ้บอรู
แล้วก็เลยจะต้องขอ
เขาให้ยืมหรือเปล่านะ
อ่าค่ะ
เพื่อนที่ห้องเนาะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณจริงๆนะ เอ้โอ้ไหนล่ะตะเกียบอ่ะ
ดูเหมือนว่าเมื่อวานเพื่อนร่วมหอจะให้ยืมตะเกียบใช้ก่อน
โอ้นั่น
โอ้
ละค่ะ
นั่นนั่น
ไหน
โอ้
โอ้ยสวยจังเลย
โอ้ยโอ้ย expensive
โอ้ยแพงจังอ่ะแพงมาก
ที่สองสาวไปดูเป็นตะเกียบระดับสูงนะคะ เราไปหาตะเกียบที่ราคาถูกๆลงมาหน่อยกันดีกว่านะ
อะลายดอกไม้
อ่าดอกไม้
นี่
เหมือนกับ ใบ clover
ลายดอกเหรอ
เหมือนกับใบ clover เลยล่ะ
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ย
ดอกไม้
อ๋อใช่ดอกไม้เนี่ย
ดอกไม้
อ๋อใบ clover
อ๋อ flower ดอกไม้อ๋ออ๋อ
ใบ clover อ่า
มันจะมีสามใบนะคะใบ
อ๋อ
clover อ่ะใช่ฮะ clover ใช่ clover ใช่
ใช่ใบ clover ใช่ใบ
มีสามใบ
clover ใช่ใบ clover
ดูเหมือนพวกเธออยากจะสื่อว่าลายดอกไม้คล้ายกับใบ clover ล่ะค่ะ Stefi เลือกตะเกียบลายดอกไม้ ส่วน Mobile เลือกซื้อตะเกียบลายกระต่ายค่ะ
คุณกระต่ายน้อย
โอ้ยโมบายจังชอบพวกสัตว์อย่างนั้นเหรอ
กระต่ายน่ะเหรอคะ
กระต่ายน่ะ
แต่ว่าก็กลัวนะคะ
เอ๊ะกลัวเหรอ ทำไมล่ะฉันว่ากระต่ายน่ารักดีออกนะ
เออ เออ เออมันเจ็บมากฉันก็เคยถูกกระต่ายกัดอย่างเงี้ยถูกกัด
อ๋อเหรอเอ๊ะ
เงี้ย
อุ้
อ่าก็เลยกลัว
ย
ดูเหมือนว่าโมบายจะเคยถูกกระต่ายกัดมาก่อนแล้วค่ะ
แต่มันก็น่ารักดีนะ
เอาค่ะ
นุ่มนิ่ม น่ารักจังเลย อุ้ยนุ่มนิ่มอ๋อ เอ๊ะ โอ้ยน่ารัก โรแมนติกจัง
เอ๊ะ
โรแมนติกดี
โรแมนติกเหรอ อืมดอกไม้สวยดีนะ
อืม อืมอืม
โอ้โอ้ซากุระ
อ๋อ ฮะซากุระเหรอ
นี่ซากุระเออซากุระ
ซากุระ
ฉันชอบดอกกุหลาบน่ะ
อืม อ๋อใช่
ใช่ดอกกุหลาบชอบมากเลย
อ๋อ อ๋อ rose
อืม rose
rose
ดอกไม้น่ะ โมบายชอบดอกกุหลาบไหมอะ
โอ้ rose เหรอ rose
ดอกไม้น่ะชอบไหม อ๋อ
อ๋อ โอเค
flower เธอชอบไหม
ชอบสิ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ นี่นี่นี่ <laughs> อายจังเลย
อะไรอ่ะ
เห็นก่อนแล้วกัน
งง โมบายจังนี่บ้องจังเลยค่ะ
มูมิ น
อ้าวมูมิน
มู มิ น มู
อ๋อชอบมูมินเหรอ
มิ น เออ
ชอบใช่ไหมอะชอบมูมินใช่ไหม
ชอบแก้ว
อ๋อ
แก้วน้ำ นี่
อ๋อ อ๋อนี่มีที่ลดราคาอยู่ด้วยล่ะนี่ไง
ฮะ เอ๊นี่อุ้ยแต่ว่านะนี่มันนี่อย่างเงี้ย
เอาแล้วใบละเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
น่ารักกว่า
ใบเท่าไหร่
ดูสิ เท่าไหร่อ่ะ ก็ซื้อได้นี่นายังมีงบพอนะ ดูสิ
อ๋อสวยจังเลย
ซื้อได้ไหมล่ะ
อ๋อ
งบพอไหม โอ้ซื้อได้อยู่แล้วนี่
อืมแต่ว่านะ
ซื้อเลย
แต่ว่า
ทำไมอ่ะ
อันนั้นถูกกว่า <laughs> แก้วน้ำอะค่ะ
อ๋อ
แก้วของฉัน อืม อืม ได้ อิ่มแล้ว
เอาอันไหนดีนะ
นี่จำได้ด้วยเหรอเนี่ย
เออจำก็ต้องจำได้สิเถอะเอ้ยเอาอันนี้หรือว่าอันนี้ดีอ่ะ
เก่งนะเนี่ย
เออเอาสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองเนาะ
อ่ะ
อ่ะนี่
โอเค
เอาสีเหลือง อันนี้แหละ
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้
โอโตซัง โอกาซัง
โอโตซัง โอกาซัง หมายถึงคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ
โอโตซัง โอกาซัง
ฮาชิ
ฮาชิ หมายถึงตะเกียบที่ใช้ในการรับประทานอาหาร มีลักษณะเป็นแท่งยาวสองแท่ง
อาฮาชิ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 